ดับเบิลยู เอ เอ็น เอ็น เอ บี อี Love เปิดรายการสุดมันกับ mission ท้าทาย BADMIXY การันตี เข้มข้นทุก Ep ดับเบิลยู เอ เอ็น เอ็น เอ บี อี Love รายการออดิชั่นรูปแบบ Survival เพื่อตามหาเด็กฝึกหัดรุ่นที่หนึ่งของค่าย ดับเบิลยู เอ เอ็น แอล โอ วี อี Music มี BADMIXY หรือมิกซ์เฉลิมศรีผู้บริหารค่ายคัดเลือกศิลปินหน้าใหม่ทุกคนด้วยตัวเอง พร้อมกับกรรมการคนดังระดับแถวหน้าของประเทศไทยที่ได้จับมือร่วมกับ ภัทรพงษ์วงเที่ยง หรือ ภัทร โอ เค ดับเบิลยู อี จี โอ แห่ง เอ็ม เอ อาร์ แซด วาย Project เข้ามาดูแลการผลิตรายการเสริมความน่าสนใจให้กับรายการมากยิ่งขึ้น จากผู้เข้าประกวดกว่า หกร้อย คนผ่านการออดิชั่นจนเหลือ ยี่สิบห้า คนสุดท้ายเพื่อเข้ามาแข่งขันจริงในรายการ ดับเบิลยู เอ เอ็น เอ็น เอ บี อี Love ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทั้ง ยี่สิบห้า คนจะต้องแข่งขันกันแบบสุดเดือดกับ mission โจทย์สุดหิน จาก BADMIXY main director ของรายการร่วมด้วยต้าอู่พิทยานักร้องและนักแสดง โปเต้ปิยพงษ์วงมีนและแอมอัจฉริยานักแต่งเพลงสาว Queen of T-Pop และในแต่ละ mission ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละโจทย์ มาร่วมให้คำแนะนำกับผู้เข้ารอบ อาทิเนเน่ พระพันธ์ เจนนี่รัชนก สุวรรณเกต ฟางธนันทร กอบเอฟ ฮีโร่ เอกซีซั่นไฟป้าตือสมบัติและจีบเทพอาจกวินอนันต์ ซี อี โอ แห่งค่ายเพลงเลอไป อี เอ็น ที อี อาร์ ที เอ ไอ เอ็น เอ็ม อี เอ็น ที นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมสร้างสีสันในรายการพิมพ์มาแห่งวงพิกซี่และซาราสโลล่ารวมถึงพิธีกรสาวสวยพีคภัทรศยา ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องแข่งขันเพื่อโชว์ความสามารถของตัวเอง และผู้ชมจะได้เห็นความสามารถของพวกเขาในหลายๆด้านตั้งแต่การซ้อมการสร้างสรรค์โชว์การมีส่วนร่วมในแต่ละ Ep ในแต่ละโจทย์ทั้งเพลง T-Pop เพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตเพลง featuring และด่านหินที่ต้องทำโซโล่มินิคอนเสิร์ตของตัวเองเพื่อชิงตำแหน่งผู้ชนะและได้เป็นศิลปินในค่าย ดับเบิลยู เอ เอ็น แอล โอ วี อี Music รายการ ดับเบิลยู เอ เอ็น เอ็น เอ บี อี Love ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง YouTube อารีสัมพันธ์เริ่ม Ep แรกวันเสาร์ที่วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูพร้อมกันทั่วประเทศ ดับเบิลยู เอ เอ็น เอ็น เอ บี อี Love Teaser ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ อาร์ แซด วาย พี อาร์ โอ เจ อี ซี ที เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ดับเบิลยู เอ เอ็น แอล โอ วี อี เอ็ม ยู เอส ไอ ซี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ดับเบิลยู เอ เอ็น เอ็น เอ บี อี แอล โอ วี อี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอารีสัมพันธ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาไซโปรเจกต์ เอ็กซ์ ว Love Music เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เจ Coding